สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมต้นไม้ปลูกใหม่ ได้2 ปี เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับตรงนี้ มีพยุงโตดีกว่าเพื่อนนะครับ รองลงมาเป็นไม้แดง ต้นมาต้นยางนา เนี่ยโซนนี้จะปลูกไว้เก็บเห็ด ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเก็บเห็ดระโงกนะฮะ ก็มีหลายต้น มีกันเกลา มียางนา มีมะฮอกกานี ต้นแดง พยุง พยอม นะฮะ แต่ต้นยางนามีตายบ้างครับ เนี่ยตรงนี้ จะหายไปบ้าง แต่ฝั่งนี้จะมีต้น ดั้งเดิมเรียกต้นอะไรไม่รู้ อีสานก็เรียกต้นซาด สาภาคกลางไม่รู้เรียกอะไร ยางเหียง นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ไปสุด ตรงนู้นยางนา ปีนี้เมื่อคืนฝนตกนะฮะ เป็นฝนแรกของปีเลย เมื่อคืนนี้ โซนนี้ตรงนี้โดนไฟไหม้ปีที่แล้ว ยับเลย เนี่ยตรงนี้โดนไฟไหม้ แต่พยุงเนี่ยแดงยังรอดอยู่ แล้วยางนาตายเกลี้ยงหมดเลย ปีนี้ว่าจะปลูกใหม่ครับตรงเนี้ย